ช่อกันเกล้าหอมกลุ่นละมุนกลิ่น นามระพิน วนหัวฟ้าเหลือง มศว 2 สงขลาอันรุ่งเรือง ส่งเสริมเรื่องคุณธรรมนำวิชาการ ในพระราชูปถัมภ์ค้ำชูเชิด สุดประเสริฐใจภักดิ์จะสืบสาน พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทาน ด้วยพระนามงามตระการสมดุลยา มัธยมสิริวัณวรี 2 เกียรติกึกก้องแผ่นดินถิ่นสงขลา มวก งามเด่นเป็นพระตรา ก่อเกิดค่าสร้างคนดีเกิดผลงาน แต่งกายดีมีสัมมาคารวะ อัตลักษณ์เราจะสมัครสมาน รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริองค์ราชา
ประวัติความเป็นมา พลเอกสมเด็จพระบรมโอษาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายโกวิท วรพิพัฒน์ อธิบดีกรมสามัญศึกษา และคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อรับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จำนวน 7 ล้านบาท ทั้งนี้พระองค์ทรงได้ตั้งปณิธานไว้ว่าจะทรงนำพระราชทรัพย์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรเป็นส่วนรวม และยังนำความเจริญให้แก่ประเทศชาติ ในการนี้พลเอกสมเด็จพระบรมโอษาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา และเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแก่พระราชโอรส พระราชธิดาทุกพระองค์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามให้แก่โรงเรียนดังกล่าว ตามพระนามของพระราชโอรสพระราชธิดา สำหรับในเขตท้องที่ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ได้พระนามพระราชทานโรงเรียนว่า โรงเรียนมัธยมจักรีวัชร ตามพระนามของหม่อมเจ้าจักรีวัชร มหิดล วันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2532 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้เปิดโรงเรียนมัธยมศึกษาในเขตท้องที่อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา โดยใช้ชื่อโรงเรียนตามที่ได้รับพระราชทาน คือ โรงเรียนมัธยมจักรีวัชร โดยให้เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นละหนึ่งห้องเรียน จัดเป็นแบบสหศึกษา โดยพลเอกมานะ รัตนโกเศศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ลงนาม วันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 กระทรวงศึกษาธิการได้รับหนังสือของกองกิจการในพระองค์สมเด็จพระบรมโอษาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ให้เปลี่ยนพระนามโรงเรียนมัธยมในพระราชูปถัมภ์เพื่อความถูกต้องและเหมาะสม โดยเปลี่ยนจากชื่อโรงเรียนมัธยมจักรีวัชร เป็นชื่อโรงเรียนมัธยมสิริวัณณวรี กระทรวงศึกษาธิการ จึงได้นำความกราบบังคมทูลพลเอกสมเด็จพระบรมโอษาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เพื่อขอพระราชานุญาตเติมชื่อจังหวัดไว้ท้ายชื่อโรงเรียนมัธยมศึกษาในพระราชูปถัมภ์ทั้งหกโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการประสานงานและการติดต่อในด้านต่างๆ กองกิจการในพระองค์ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชานุญาตตามที่ขอรับพระมหากรุณาธิคุณ วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2540 กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศเปลี่ยนพระนามโรงเรียนทั้งหกโรงในพระราชูปถัมภ์ตามพระราชานุญาต โดยมีการประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการเปลี่ยนชื่อโรงเรียน ลงวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2540 ลงนามโดย นายชิงชัย มงคลธรรม รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนมัธยมจักรีวัชร โดยเปลี่ยนพระนามเป็น โรงเรียนมัธยมสิริวัณณวรี 2 สงขลา วิสัยทัศน์ โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 สงขลา บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สืบสานงานพระราชดำริ สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ปรัชญา การศึกษาคือชีวิต ชีวิตคือธรรมชาติ เอกลักษณ์ เศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ แต่งกายดี มีสัมมาคารวะ คติพจน์ ธัมมิโก สุจิณโณ วัฑฒติ ผู้มีธรรมย่อมเจริญ คำขวัญโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ คำขวัญโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสังคม